สวัสดีครับก็สำหรับวิดีโอตัวนี้จะเป็น สอนวิธีการสร้าง User ย่อยในข้อมูลของลูกค้านะครับตามสิทธิ์ ซึ่ง User ย่อยนี้ก็คือจะเป็นการที่สร้างทีมซ่อมภายในลูกค้าเจ้านั้น ประโยชน์น่าจะใช้กับทางลูกค้าที่เป็นทาง Operator นะครับ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างกับ User ของบริษัทที่เป็นลูกค้าของบริษัท Amway นะครับ เบื้องต้นเราจะให้จดจำไว้ก่อนว่าตัว รหัสลูกค้าของบริษัท Amway นี่คือ 00020 นะครับ เวลาสร้างข้อมูลนะครับก็คือต้องสร้างเป็นกลุ่ม ลูกค้าก่อนแล้วก็เลือกไปที่ ตัวบริษัท Amway นะครับ เลือกไปเสร็จแล้วก็คือตั้ง User ขึ้นมา ผมจะลอง test ตั้งอย่างนี้นะครับ test Amway 01 ตรงนี้คือชื่อผู้ใช้ระบบ นะครับ แต่ตัวผู้ล็อกอินเนี่ยผมจะใช้เป็นอย่างนี้เลย ตัวเล็กหมด amway 0-01 รหัสผ่านผมก็ใช้เป็นอันเดียวกันกับตัว username นะครับ ยืนยัน นะครับอันนี้ที่ผมเห็นกดนี่คือ Ctrl V นะครับผม Copy Paste แล้วก็กดตกลงนะครับ ระบบ ถ้าเว็บทั่วไปก็ จะบันทึก User เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบ test นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้า นะครับ ปุ๊บเข้าไป ผมจะกลายเป็น User คนหนึ่งของ ทีม ของบริษัท Amway เวลาที่จะแจ้งซ่อม cell site ของบริษัท Amway ก็คือก็สามารถล็อกอินเข้ามาแล้วก็แจ้งได้ นะครับขั้นตอนที่2ก็คือในส่วนของกรณีถ้าเกิดผมเป็นลูกค้าแล้วผมต้องการจะ แจ้งซ่อมนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาด้วย User ของบริษัทนั้นนะครับเข้าไปที่ระบบ แล้วก็เพิ่มรายการแจ้งซ่อมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะล็อกไว้เลยว่าผมเนื่องจากผมเป็น User ของบริษัทลูกค้าเจ้านี้ก็คือ Amway นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการเปิดใบสั่งขายกันก็ไม่ต้องระบุตรงส่วนนี้นะครับเราก็มาระบุในสิ่งที่จำเป็นจะต้อง แจ้งก่อนอาจจะเป็นเคสของ การซ่อมต่างๆนะครับ เป็นเคส CM แจ้งมามีรายละเอียดอะไรที่ต้องการระบุนะครับ เลือกไซต์งานนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการกดตกลง save อันนี้คือลูกค้าก็จะแจ้งงานมาที่ทางบริษัทเจริญกรุงได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะทำตัวคลิปตัวนี้แยกไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการเรียนรู้วิธีการสร้างข้อมูล User แล้วก็แจ้งซ่อมเบื้องต้นง่ายๆของ User